ນີ້ໆ ນ້ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ໄຫຼມາແຕ່ໃນພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ໄຫຼຕະຫຼອດປີເລີຍ ຕະຫຼອດແລ້ງຕະຫຼອດຝົນເລີຍ ນ້ຳນີ້ໄຫຼນີ້. ນີ້ໆໆ ໂອ້ ສະອາດໃສດີ ຫົດຜັກຫົດຫຍ້າກໍໄດ້.
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันอีกแล้วครับ สาวน้อย on Tour นะครับผม ตอนนี้เฮาได้คลิปดีๆ จากประเทศลาวนะครับผม อ้าย สปป ลาว ส่งคลิปมาให้เบิ่งพี่น้องนะครับผม กับบรรยากาศนะครับ สปป ลาว ทางภาคเหนือพี่น้องนะครับผม ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะพี่น้องเนาะ
ປະມານຢູ່ 2 ແມັດ. ທັງສອງຄົນເຮົາກໍປະເຊີນກັບຖ້ຳນຳມື້ນີ້ແລ້ວນີ້.
ຖືວ່າມາຢູ່ມານອນໄດ້ເລີຍນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍເລີຍ ຫຼົບຝົນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອໍ ຖ້ຳຍາຄູ ຖ້ຳແຫ່ງນີ້ ຍາຄູເພິ່ນຈະມາຈຳພັນສາຈຳສິນຢູ່ນີ້ບາງຊ່ວງພີ່ນ້ອງ.
อ้ายเพิ่นจะพาบรรยากาศไปรอบป่ารอบเมืองนะพี่น้องนะครับผม ก็หาของป่าของอยู่ของกินตามภาษา
คือมีคนไฟเนาะ
พื้นบ้านบ้านเฮานะครับผม สปป ลาวเฮา
ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າມາຫາຢູ່ຫາກິນແມ່ນບໍ່?
ຂອງແທ້ ຂອງແທ້ ຂອງແທ້
ເບຍໂຮບີເດີນີ້
ຂອງແທ້ ຂອງแท้เด้อ.
ໜຽວຕຸ້ຍໆເລີຍ. ແບບບໍ່ໄດ້ຕົ້ມບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍເດ້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ.
คึดฮอดบรรยากาศเก่าๆ พี่น้องนะครับ แถวภาคอีสานบ้านเฮานะครับ บ่แตกต่างกันครับผม จากอีสานบ้านเฮา จาก สปป ลาวนะครับ บ้านพี่เมืองน้องนะครับผม บรรยากาศยัง 100% ครับผม ยังเป็นอนุรักษ์ของเก่า ถือว่าอยากให้พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ ไปเที่ยวฝั่งลาวพี่น้องเนาะ ประทับใจอีหลีครับผม
ກິນໄດ້ບໍ່? ໄດ້. ເຮົາກໍເຄີຍເຫັນເດ້ນີ້ ເກີດມາ.
ของแปลกๆ ของอยู่หากินนะครับผม อยู่ใน สปป ลาว เยอะครับผม สิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นนะครับผม ก็เคยเห็นนะครับผม หาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกเฮาครับผม ตอนนี้ก็ขอบคุณอ้ายคลิปนะครับ ที่ส่งคลิปมาให้น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับอ้ายเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม